นี่นะคะ วันนี้เราก็ไปซื้อของมานะคะ นี่เราได้อะไรมาบ้าง เนื้อ นี่ก็จะมาจัดเตรียมของเข้าตู้เย็นนะคะเนื้อ อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบบาทนี่ค่ะ มากิน นี่หมูเป็นชิ้นเอาเราจะเอามาไว้มาทำเผื่อเราทำ เนื้อย่างเกาหลีที่บ้านเรานี่นะคะ อันนี้ก็หมูสับนะคะหมูสับตัวนี้ก็จะประมาณหนึ่งร้อยบาท อันนี้คือของที่เราซื้อมาสำหรับ ประมาณสิบวันมีกลืนมีตับมีหัวใจอันนี้คือตับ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 อะไรนะตับหมูอันนี้ หัวใจนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คนะคะ อันนี้อันนี้เป็นเนื้อไก่ ยังไม่ได้กด อุ๊ยไอติม อิงจ๋าไอติมเข้าตู้เย็นให้แม่หน่อยด่วนอันนี้ไส้กรอกที่เรากินประจำนะคะยี่ห้อนี้อร่อย อิงจ๋า เร็วอีมาอีมา อันนี้คือไอติมเราซื้อแบบกล่องใหญ่มาเลยนะคะ ยังไม่ละลายหรอก เร็วๆ วันนี้เราก็ไปจ่ายตลาดมา เข้าตู้เย็นกันเลย เห็นปะก็นิดหน่อยอันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะอันนี้เป็นชาไข่มุกสำเร็จรูปนะคะตัวนี้ จะเป็นไข่มุก เขาก็จะมีไข่มุกมาให้มีหลอดมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสองแฮกสองร้อยกว่าเยนก็ประมาณห้าหกสิบกว่าบาทแต่ได้สองแก้วนะคะ นี่ค่ะเราไปได้นี้มานี่คืออันนี้เราใช้อันนี้แทนน้ำมันหอยบ้านเรานะคะน้ำมันหอยบ้านเราก็ใช้แต่ถ้าซื้ออยู่นี่มันก็แพงตัวนี้ก็ใช้แทนกันได้ค่ะ ตัวนี้ก็สองสามแฮกก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทนี่ค่ะใช้แทนกันได้รสชาติเหมือนกันดีใจมากเลยนี่ไปได้นี่มาน้ำจิ้มไก่ ของไทยแลนด์นะคะของไทยแลนด์ถูกด้วย ขวดนึงแค่ประมาณอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาท นี่ค่ะ อันนี้เราก็ได้มาเหมือนกันจ้า อันนี้เป็นของเป็นที่ไหนรู้อันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆซอสพริกบ้านเรานะคะ ก็เลยเอามาไว้เอาจะมาทำน้ำจิ้ม โชยุตัวนี้ตัวนี้จะเป็นโชยุไว้กินกับพวกปลาดิบพวกอะไรอย่างนี้ อันนี้จะเป็นอันนี้อร่อยมากอันนี้เป็นเหมือนปลาเป็นแซลมอนหรือเปล่ามันจะเป็นแซลมอนแล้วก็โรยข้าวแค่นั้นก็คืออร่อยเลยค่ะเขามีรสชาติในตัวอยู่แล้ววันไหนที่ขี้เกียจทำกับข้าวแม่ก็เอาเนี่ยค่ะทำโอนิงิริทำข้าวปั้นให้ป๊าป๊าเลย อันนี้คือน้ำเต้าหู้ญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะคือน้ำเต้าหู้ก็ทำมาดีมากเลย นี่ค่ะ เพื่อนก็ดี สะดวกกินเลย อย่างนี้ยาคูก็มีเหมือนกันราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ยาคูก็อยู่ที่ประมาณ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองแฮกก็หกสิบบาทอันนี้น้ำมัน นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอันนี้เอามาไว้ใส่ราเมง ใส่ราเมงญี่ปุ่นนี่ชื่อมันเป็นอย่างนี้ เช็ดทำความสะอาดนิดนึง สองรอบ เดี๋ยวใช้ครั้งต่อไปเดี๋ยวมันเหม็น เดี๋ยวหาความเช็ดก่อนค่ะ นี่เราก็ใช้ถุงผ้าเหมือนกันนะคะ เอาไปกินก่อนเดี๋ยวไปตรงนั้น เว้ยเว้ยแตก ไม่รักแตกแล้ว อันนี้คือของคาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเป็น เดี๋ยวเราเอาของออกก่อนแล้วเราค่อยมาแบ่งทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมาทำเป็นแพ็ค สำหรับใช้ครั้งครั้งเดียวครั้งต่อครั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปตู้เย็น นี่คือของข้าวจะไปแล้วค่ะ เรามาดูอีกกระเป๋าวันนี้เราไปได้มาสามกระเป๋านะคะ เยอะมาก ไปทีนี่แบบว่าเป็นกว่าฟ้าผม ไปทีซื้อทีอยู่ที่ประมาณจ่ายไปประมาณห้าถึงหกพันบาทนะคะ แต่ก็มันก็อยู่ได้หลายวันนะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะคะ ซื้อแต่ละที ใช้ได้นาน ชม อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เราเอามาไว้ เราซื้อมาไหว้พระ เดี๋ยวไว้ก่อนค่ะแช่น้ำก่อน พรุ่งนี้วันอะไรวันอาทิตย์เดี๋ยวไปจะดีไหว้พระสักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนี่ค่ะขึ้นช่ายต้นใหญ่ต้นยาวมาก หอมต้นก็มีบ้านเราก็มีนะ นี่ก็จะเป็นหอมหอมญี่ปุ่นนะคะหอมแดงมาไว้ทำมิโซะกินกับเต้าหู้อร่อยค่ะ ผักไส้นี่คือไออันนี้ซื้อลดราคานะคะไออะไรผักกาดขาว นี่อยากกินเนื้อย่างบ้านเราก็เลยเอามาด้วย อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะซื้อแอปเปิลมาไว้ไหว้พระ ได้ส้มมาด้วยค่ะ ราคาทุกอย่างก็จะอยู่ที่ประมาณเหมือนผลไม้เนี่ยผลไม้ก็จะแพงหน่อยสี่แฮกห้าแฮกก็ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกล้วยอันนี้ก็ประมาณสามสิบสี่สิบบาทอันนี้ก็มาไว้ไหว้พระนะคะ ทุกคนจะรู้ถ้าสมมติเห็นผลไม้อย่างเงี้ยห้ามแตะต้อง จนกว่าจะไหว้พระเสร็จ นี่ก็เป็นเต้าหู้ค่ะซื้อทีซื้อทีละเยอะเลยเต้าหู้ ชอบกินเต้าหู้กับนี่ค่ะ โชยุตัวนี้ แล้วก็เอาหอมใหญ่ตัวนี้นี่หั่นไปปล่อยโรยหน้าแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ใบกระเทียม อันนี้ชอบกินค่ะฟักทองนี่ค่ะหัวไชเท้าหัวเย็นมาก อันนี้ก็ประมาณห้าสิบหกสิบบาทเนี่ยค่ะ กระเทียมทอง นี่เป็นกระเป๋าหนึ่งนะคะนี่จะเป็นผัก เป็นเส้น ขาดไม่ได้ด้านนี้ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็น นี่อย่างล่ะอะไรนะ ลืมมะเขือยาวแครอท มันฝรั่ง อันนี้นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไข่ม้วนนะคะ บางทีเราขี้เกียจทำเองเราก็ซื้อสำเร็จรูปมา แต่รสชาติมันก็จะเป็น มันก็ไม่ถึงกับว่าอร่อยอะป้าชอบให้ทำเองมากกว่า แต่ก็สำหรับเวลาขี้เกียจนะคะ ก็แบบนี้ก็สะดวกดี อันนี้ก็จะเป็นพวกปูอัดเนี่ยจะปูอัดกับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาบ้านเราค่ะ อันนี้อร่อย เอาไว้มาใส่ส้มตำใส่สลัดอะไรเงี้ยพวกนี้ราคาถูกด้วยนะคะ แค่ อันนี้ประมาณยี่สิบบาทได้ นี่ดีใจมากเลย แม่เจ้า เราไปได้มะม่วงมา ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่นะ ตัวนี้มะม่วงก็อยู่ที่ห้าร้อยกว่าเยนก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะสองลูก ดูอยากกินอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงบ้านเรามาแล้วสองลูกร้อยห้าสิบแม่เจ้า แต่อยากกินเท่าไหร่ก็ต้องซื้อเอ้ยหอมหอมหอมอยากกินข้าวเหนียวมูน เดี๋ยวอิงแช่ข้าวให้แม่หน่อย อันนี้สาหร่ายนะคะสาหร่ายอันนี้จะบอกให้สาหร่ายเนี้ยอร่อยมากแล้วปัญหาก็คือบ้านเราอยู่ที่เมืองไทยนะคะสาหร่ายมันจะเป็นแบบ เหมือนสาหร่ายที่เขาขายหน้าโรงเรียนอะเห็นไหมบ้านเราคนไทยนะเราจะกินสาหร่ายเล่นใช่ไหมคะแต่คนญี่ปุ่นสาหร่ายเขาสำหรับกินกับข้าวเขาไม่กินเล่นกัน แล้วตอนมาอยู่แรกๆนี่แบบว่าพ่อกับลูกทะเลาะกันเพราะเรื่องสาหร่าย จนพ่อก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยทำไมเหมือนแบบทิ้งทิ้งกินขว้างอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่เข้าใจทำไมมากินเล่นเพราะเขากินกับข้าวแต่ลูกก็แบบว่าเอ้าอยู่ไทยก็กินได้เนี่ยเป็นแผ่นอย่างเงี้ย แผ่นเท่าที่เราซื้อหน้าโรงเรียนเนี่ยค่ะ อันละบาทสองบาทอยู่บ้านเราเนี่ยอร่อย กับข้าวร้อนๆก็อร่อย กินกับข้าวร้อนๆตกเลยค่ะ ลูกชอบกินเล่นพ่อชอบกินกับข้าว หมดทีไรพ่อจะบ่นคราวนี้ก็เลยถามป้าเขาว่า อันนี้มันราคาไม่เท่าไหร่กระปุกหนึ่งมันก็ประมาณเก้าสิบกว่าบาทประมาณร้อยหนึ่งแต่มันได้เยอะอ่ะ อันนี้มันได้กี่แผ่นหกสิบกว่าแผ่นหกสิบสี่แผ่น ก็คิดว่าซื้อขนมให้ลูกกินมันจะเป็นอะไรไปแค่สองสามร้อยเยนพอบอกอย่างนั้นเขาก็เลยเอาโอเคทำใจก็คือคนไทยเขากินเล่นไงคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้กินบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะคะ อันนี้ก็จะหมดเยอะหน่อย อันนี้คือวันนี้ไปอันนี้ห้างเดียวก็ อันนี้ห้างเดียวก็ สองใบ สองใบก็จะประมาณหกห้าหกพันบาท อันนี้ห้างเดียวนะคะ เอาไหนผ้าเช็ดของเราไปไหน ผ้าเช็ดกระเป๋าเราไปไหน เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็จะเก็บของเข้าตู้ก่อนนะคะแป๊บนึงแล้วมีอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะยังไม่หมด อันนี้เราต้องลาบไปก่อน ลาบก็คือแรปบ้านเรานั่นแหละ มันจะได้ไม่เหี่ยว นี่ค่ะที่แรปของเรา สั้นนะคะแล้วก็สอดเข้า นี่ค่ะอันนี้ก็จะเก็บ เราก็จะได้เก็บไว้กินสดๆได้นะคะ นี่คือของที่เราจะไปเข้าตู้เย็นนะคะ พักใจพักใจ ตอนนี้ถ้าตู้เย็นมันพูดได้มันจะบอกว่ากูเต็มแล้วกูเต็มแล้ว หายใจไม่ออกแล้ว อันนี้เวลาเก็บเราต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ชึ้ง ชบอีกกระเป๋าหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นผักนะคะผักนี่ก็จะอยู่ที่ถุงประมาณ โอ้โหนี่มีแต่ผักเขาเข้าตู้เย็นยังไง ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณยี่สิบบาทค่ะ เห็ดเนี่ย เห็ดเนี่ยถูกนะคะอยู่ญี่ปุ่น เห็ดก็ถูกค่ะ ถั่วงอกห้างที่เราไปซื้อถูกเวลาซื้อแม่จะซื้อมาทีละเยอะๆสามสี่ห่อไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรไม่ได้กินก็ก็ได้กินทุกครั้งไม่ก็ไม่ได้ทิ้งสักทีนะคะมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ โอ้โหขนมปังเราโดนทับแห้งเลยอันนี้จะเอามาไว้ทำขนมปังตอนเช้าให้กับปัง ไข่ ได้ไข่มาสองแพ็คไข่อยู่นี่ก็ถูกถือว่าถูกนะคะ สี่สิบกว่าบาท เราอยู่ญี่ปุ่นซื้อไข่สี่สิบกว่าบาทถือว่าถูกนะฮานามิขนมเราเป็นขนมตอนเช้าของลูกสาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีมเทียมใส่กาแฟอันนี้ซื้อมาไว้ใส่ตามไทยค่ะเป็นถั่ว ถั่วลิสง ขนมอันนี้จะเป็นคอนเฟกของลูกสาวตอนเช้า นี่ ได้แล้วอันนี้ก็ของไทยนะคะต้มยำกุ้งค่ะเป็นมาม่าต้มยำกุ้งที่ไทยไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้นะไม่เคยกินเลยแหละแต่มานี่ได้กิน กับนี่ค่ะแสดงแกงเขียวหวานไก่นะคะ มาม่าแกงเขียวหวานอันนี้อร่อยแบบพอได้หายคิดถึงเลยแหละอันนี้กินประจำค่ะสองยี่ห้อนี้ ตู้ก็เต็มแล้วนะคะตู้ก็จะบอกเลยว่าเต็มแล้วกัน อันนี้อันนี้ซื้อมาเยอะค่ะ ชอบกินบ้านนี้ชอบกินมันสะดวกมันง่ายดี นี่ก็จะขนมของพ่อลูกเขา นี่ค่ะอันนี้เป็นของใหม่ของเล่นชิ้นใหม่ของเราเราบอกว่ามันจะเป็นเหมือน ข้าวน้ำพริกหรือเปล่าคลุกข้าวคลุกข้าวกินอ่ะจะคล้ายน้ำพริกหรือเปล่าแต่ทำไมมันของญี่ปุ่นทำไมมันแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองกินให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ก็ ขนมใหม่ของฉันเองเอามาลอง นี่ก็จะเป็นขนมจีนค่ะอันนี้ขนมจีนนะคะ บอกไว้กินกับส้มตำ ขนมเป๋านี้หมดแล้วค่ะ เรียบร้อยกระเป๋านี้ไม่ต้องเช็ค อันนี้ก็จะเป็นตอนนี้เราก็เป็นร้านเครื่องดื่มแล้วนะคะ นี่น้ำสไปซ์เอามาไว้ผสมเหล้าบางทีเวลากินวันไหน เซ็งๆก็นั่งกินเหล้ากันสองคนเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นเหล้าญี่ปุ่น นี่กับแก้มค่ะเป็นถั่ว ถั่วต้มอันนี้เราก็เอาใส่ไมโครเวฟแล้วก็จิ้มก็ได้เลยเรียบร้อย อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ดำน้ำน้ำสปาเกตตี้ดำนะคะตัวนี้อร่อยอร่อยนะอันนี้อร่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำแล้วจะรีวิวให้ดูจะทำให้ดูค่ะ นี่เราไปได้ของเล่นชิ้นใหม่มาเป็นเยลลี่ฟันแต่อันนี้เป็นเยลลี่ลูกตาเดี๋ยวจะรีวิวไว้ให้เด็กๆดูนะคะน่ากลัวมากเลยดูดิ อืม แล้วนี่ก็ได้มาหนึ่งตะกร้าค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆค็อกเทลนะคะแอลกอฮอล์เก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่ได้มาสี่รสเลยจ้า แต่ว่าเราก็จะกินเบียร์ยี่ห้อนี้ค่ะอาซาฮิ ได้เบียร์มาหกกระป๋องโอ้อาทิตย์นี้ได้สบายสบาย ต้องไปไหนแล้วกับข้าวพร้อมทุกอย่างพร้อม เก็บอะไรก่อนของเยอะมาก เราจะไปเก็บไว้ที่ไหนดี อันนี้ก็ยายเก็บไปเลยค่ะอันนี้ขนม อิงคะ อิง อิง ไปเด้ มานี่มานี่ นี่ค่ะคือกิจวัตรของเรานะคะ แม่บ้านอันนี้คือยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยนะแต่พูดถึงว่า ค่ะก็ทำไมไม่รีบมาคะ ไปเอาขนมไปเก็บฝั่งนู้นขนมไปฝั่งนู้น เต็มห้องเต็ม เต็ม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  ฮะ เอากำลังได้ค่ะเอาอะไรเอาอะไรไปใส่ตู้เย็นอ่ะ เดี๋ยวเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ อันนี้เอาเข้าฟิตไว้ อันนี้ก็เหมือนกันเครื่องดื่มเอาไป เรียงฝั่งนู้น แยกไว้ เครื่องดื่มขนมเราก็จะอยู่ด้านนอกนะคะในครัวก็จะน่าจะมีแต่ของกินเฮ้ยอันนี้ก็มีของแถมด้วยนี่ชีดูชีดูชี นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะ มารับของนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหมูสับที่เราซื้อมานะคะเราก็จะมาแบ่งนะคะ นี่คือที่รับของเรา วิธีรับของเรานะคะนี่นะคะ นี่ อันนี้เราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งใส่นี้นะคะ คือว่าหนึ่งแพ็คใหญ่เราจะทำสองครั้ง แต่ถ้าเราจะทำยำอย่างเงี้ย เราจะแบ่งเป็นเล็กไปอีกนะคะ นี่ค่ะคือหนึ่งครั้ง นี่นะคะ นี่ค่ะสับของเรา นี่ก็อีกนิดนะคะอุ้ย หมูสับหนึ่งแพ็คใหญ่นี่ค่ะเราก็จะได้สองแพ็คเล็กนะคะเอาไว้ทำกับข้าวสองครั้ง หมูสับเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ไก่นะคะ แล้วก็จะเอาปิดฝาเลยค่ะ เก็บไว้กินได้นานแล้วก็ไม่เน่าด้วยสมมุติว่าเราจะทำกินเราก็แค่แต่พรุ่งนี้เราจะผัดเย็นนี้เราก็ออกจากตู้เย็นค่ะไปวางไว้ อันนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะหนึ่งชิ้นตัวนี้ถ้าแบบเราเอาย่างกระทะนะอร่อย หมัก นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราทำอย่างนี้เราจะมีพื้นที่เก็บในตู้เย็นเยอะนะคะ นี่ บางทีกล่องโฟมแบบนี้มันก็สวยอยู่นะคะแต่มันเก็บ ใส่ในตู้เย็นได้น้อย นี่ค่ะครั้งต่อครั้ง แล้วก็จะมีอันไหนอีก ตับ อันนี้ก็ไม่ต้องรับเก็บเข้าตู้เย็นได้เลยอันนี้เหมือนกันครั้งต่อครั้งกินครั้งเดียวก็หมด อันนี้ก็ไม่รับนะคะเก็บไว้จะทำในย่างพรุ่งนี้ จะไม่เข้าช่องฟรีซนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเอาไว้ อยากกินไอ้เนี่ย ที่ไทยอ่ะที่เขาเอาหมูสามชั้นเอาไปพันในเนี่ยนะคะพันอะไรนะเห็ดเข็มทองเออกินอันนั้นซื้อมาก็จะทำอันนี้แหละ ไปย่าง ของเข้าตู้เย็นกันเลยค่ะ ปั๊บปั๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ